ด็อกเตอร์เรื่องคณะกรรมการเป็นไงบ้างครับขอโทษนะครับที่ทำให้มีปัญหา
ไม่เป็นไรปีเตอร์ พวกเขาแค่ประหม่าเมื่อต้องเผชิญกับความสำเร็จที่ใกล้จะมาถึง เดี๋ยวพวกเขาก็ใจเย็นลง เชื่อฉันสิ
แล้วผมต้องกลับมาเก็บกวาดของที่แลบไหม
ไม่จำเป็นหรอก ฉันกำลังจะออกไปกินข้าวพอดี เราจะมาจัดการต่อในวันพรุ่งนี้ พักสักนิดแล้วค่อยมาสร้างอนาคตกัน
ฉันเลยอยากแบ่งการมองโลกในแง่ดีของเขาให้คนอื่นบ้างจังดูเหมือนว่าวันนี้เขาจะไม่เข้าแลบแล้วเป็นเวลาเหมาะเหม็งที่จะได้ซ่อมชุดแบบส่วนตัว ดูเหมือนคืนนี้ด็อกเตอร์จะไปแล้ว ได้เวลาแอบทำงานไอ้แมงมุมซะหน่อย
ปาร์เกอร์
ด็อกเตอร์ Otto Octavius ซื้ออะไรมากินเหรอครับ
อาหารจีนน่ะ ถ้ารู้ว่าเธอมาฉันคงจะซื้อมาฝาก ทำงานอะไรอยู่เหรอ
ก็แค่ side project นะครับ
อย่างนี้นี่เอง เธอนี่เอง
ผมไม่รู้ว่าคุณหมายถึง
แมวหน้าปาร์เกอร์ นี่มันชัดเจนมากเลยนะ
ผมขออธิบายก่อนได้ไหม
ฉันหวังว่านายจะบอกให้ฉันรู้เร็วกว่านี้นะ
ก็อยากบอกครับ แต่ผมกลัวว่าถ้าเกิดบอกไปครอบครัวผมจะตกอยู่ในอันตราย
เฮ้ย จริงด้วย ถ้าเกิดมีใครรู้ว่านายเป็นคนประดิษฐ์ของให้กับเขา นายอาจจะโดนหมายหัวด้วยเหมือนกัน
ใช่ แบบว่าถูกเพ่งเลย
ไม่ต้องกังวล ความลับของนายจะปลอดภัย งั้น ให้นายทำงานต่อแล้วกันนะ
เช็คอีเมลด้วย หวังว่าด็อกเตอร์คงไม่ไล่ฉันออกนะ แมงมุมสีขาวเหรอ โทษทีครับสายแล้ว ขอทางหน่อย
ชุดสวยมากเลยสไปดี้
ว่าไงนิวยอร์ก ฮ่าฮ่า ชุดใหม่แต่ยังเป็นคนดีเหมือนเดิมนะ
สไปเดอร์แมน ฉันรู้แล้วว่าคนของฟิสยังแอบทำงานอยู่ตลอดได้ยังไง ไซต์ก่อสร้าง
ไม่ใช่ว่ามันถูกปิดตั้งแต่เขาถูกจับเหรอ
เปล่า ยังเหลืออันที่ถูกกฎหมาย แล้วก็อันที่มีหุ้นส่วนหลายคน พวกเรายังทำอะไรไม่ได้ถ้ายังไม่มีเรื่อง
แต่ตอนนี้มีแล้วใช่ไหม
นั่นคือเหตุผลที่ฉันอยากให้นายจับตาดู ถ้ามีอะไรผิดปกติก็รีบโทรมาเลย
รับเรื่องครับ เดี๋ยวจะเป็นเพื่อนบ้านที่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นให้นะ อยู่ดิ ตอนนี้ฉันอยู่ไซต์ก่อสร้างของฟิสแล้วมีคนไม่ได้ทำงานก่อสร้างหลายคนเลย
พวกมันมาทำอะไรอะ
เดี๋ยวหาคำตอบให้ ดูเหมือนด็อกเตอร์จะส่งอะไรมา เหมือนจะส่งอุปกรณ์ไอเดียแมงมุมมาให้ โห เขาเคยหยุดคิดค้นบ้างหรือเปล่าเนี่ย สุดยอด ใช้การได้อยู่นะ
ดูหน่อยสิ มองไม่เห็นเลยจะพกแว่นมาด้วย
โคตรเท่ ด็อกเตอร์ต้องภูมิใจ
สไปเดอร์แมน ดูเหมือนเราจะเจอ dealer ขายปืนผิดกฎหมายได้ตั้ง4 เจ้า อยู่ในรัศมีซอยใกล้ๆนี้
ปืนกำลังจะส่งดูซิว่าฉันจะตัดกำลังพวกมันได้ไหม ล็อกดาวน์สถานที่แล้วนะผู้กอง จริงๆก็ยิงใยเรียบร้อย
แล้วก็มีคนแจ้งเรื่องเสียงปืนมาสักที ฉันก็เลยส่งคนไปแล้ว เก่งมาก ฟิกซ์มีไซต์ก่อสร้างอีกเยอะทั่วเมือง พนันได้เลยว่าพวกมันต้องอยู่แน่ จับตาดูเอาไว้ให้ดี ถ้าเจออะไรน่าสงสัยก็อย่าลืมรายงานมาล่ะ
ถ้าจะหาไซต์ก่อสร้างของฟิสทั้งหมดให้เจอ ฉันคงต้องปรับซอฟต์แวร์แผนที่ของฉันให้แม่นยำขึ้นซะก่อน ใช้ depth map กับภาพถ่ายของสถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์ค น่าจะเข้าท่าดีแฮะ ฉันรู้แล้วว่าจะเริ่มจากไหนก่อนดี ดูเหมือนจะมีเรื่อง
ใช่ไหม
เข้าไปดูหน่อยดีกว่า
สไปเดอร์แมนเหรอ
อยากมีเรื่องใช่ไหม งั้นนายก็โชคดีแล้ววันนี้
ข่าวดีปีเตอร์ ฉันคิดว่าฉันจัดการเรื่องคณะกรรมการได้เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าพรุ่งนี้การลองแขนเทียมเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ ทุกอย่างจะต้องไปได้สวยแน่
เจ๋งไปเลยครับด็อกเตอร์ เริ่มมีโครงขึ้นมาแล้วนะครับ
แค่ชั่วคราวก็ยังดี อย่าให้เรื่องของพวกเราถึงหูนายกเข้าล่ะ พรุ่งนี้เธอก็จะมาด้วยใช่ไหม
ไปแน่นอนครับ ผมว่าทุกอย่างต้องไปได้สวยแน่ พวกเราจะทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นด็อกเตอร์
ฉันก็ไม่อยากจะหาเรื่องให้งานเข้าไปมากกว่านี้แล้วล่ะ งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้นะปีเตอร์ มุ่งหน้าสู่การประสบความสำเร็จ
หวัดดีนะตึก Empire State ให้ตายสิ ฉันรักเมืองนี้เป็นบ้าเลย ถ่ายรูปไว้สักหน่อยดีกว่า จริงใช้ได้นี่ ตอนนี้แผนที่ฉันน่าจะปรับใหม่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ออกมาจากบรูคลินฉันก็แทบไม่ได้ถ่ายรูปอีกเลย เกือบจะลืมไปแล้วแฮะว่าเคยชอบมันมากขนาดไหน ไว้ไปดูแลนด์มาร์คอื่นๆ ไว้ถ่ายรูปอีกดีกว่า คุณลีนี่ สวัสดีครับ
ปีเตอร์นี่ Martin Li นะ ฉันแค่จะโทรมาบอกว่าเราต้องใช้เวลาอีกนิดหน่อยกว่าจะจัดปาร์ตี้ของเมย์เสร็จนะ คิดว่าคนส่งเค้กคงติดไฟแดงอยู่
โอ้โอเคครับ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกได้เลยนะครับ ผมจะรีบไปทันทีเลย
เยี่ยมเลย ไว้คุยกันใหม่นะ
โอเค พอมีเวลาอยู่ ไหนดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ว่าไงครับคุณลี
ไงปีเตอร์ ปาร์ตี้เสร็จแล้วนะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็มาได้เลย
เจ๋งเลย ผมกำลังไปนะครับ สวัสดีครับคุณมาร์เกนส์ คือว่าถ้าเป็นเรื่องค่าเช่าแล้วก็
คุณปาร์เกอร์ นี่เป็นการโทรมาเตือนคุณครั้งที่3และครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะเริ่มย้ายของคุณออกแล้ว
เดี๋ยวก่อน ผมจะจ่ายให้สุดสัปดาห์นี้ ผมขอยาย
เราจะเริ่มขนของวันศุกร์นี้ นอกจากคุณจะจ่ายค่าเช่าที่ค้างไว้ทั้งหมด ขอให้เป็นวันที่ดี
ใช่วันที่ดี คุณลีน่าจะเตรียมปาร์ตี้อยู่ในครัวนะ
ไงปีเตอร์
เฮ้ยปีเตอร์ ไงหนุ่ม
แวะมานิดหน่อยนะครับ ไงครับมาร์ติน ขอโทษที่ผมมาสายนะ
นายมาได้จังหวะพอดีเลย จนกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยนายช่วยดึงความสนใจเธอให้ทีนะ
ได้เลยครับ ว่าไงคุณป้าคนโปรดของผม
ปีเตอร์เซอร์ไพรส์จังเลยนะเนี่ย
มีอะไรให้ผมช่วยไหม
อ๋อแน่นอนมีสิอ๋อมีกล่องหนักๆอยู่ตรงนั้น
เดี๋ ยวคือว่าไม่ใช่ตอนนี้นะ แบบว่าผมคือ ผมแค่อยากจะคุยด้วย
โอเค โอเค อืม
เอ่ม
ปีเตอร์ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า หลานต้องใช้เงินเหรอ
เปล่าครับไม่ใช่คือผมก็ค้างค่าเช่าอยู่แต่ไม่เป็นไรจริงๆครับ
ปัญหาเรื่องผู้หญิงอีกแล้วใช่ไหม
บ้านะจะใช่ได้ไงล่ะครับ
ป้ายังหวังว่าหลานกับเอ็มเจจะไปต่อกันได้อยู่นะเธอเป็นคนดี
ใช่ครับแต่ว่า
พวกหลานสองคนจะต้องมีลูกออกมาน่ารักมากๆแน่
ว้าว เอ่อ
ปีเตอร์ เรื่องอะไร เธอน่าบอกป้าได้นะ
หลายปีที่ผ่านมานี้ ป้าช่วยผมตอนเรียนวิทยาลัยแล้วก็ตอนทำงาน ป้าเสียสละมากแต่ป้า ไม่เคยจะร้องขออะไรผมอยากให้มีคนแบบป้าอีกเยอะๆเลย
เขาพูดถูกแล้ว 5 ปีก่อนคุณมาที่นี่แล้วบอกกับผมว่าคุณได้แรงบันดาลใจจากการช่วยเหลือผู้อื่นของผม แต่ว่าตอนนี้คุณ คือแรงบันดาลใจของผม ขอบคุณนะครับเมย์สำหรับทุกอย่าง อยู่ทำงานด้วยกันที่นี่ไปนานๆนะครับ
ขอบคุณนะครับที่ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้
ฉันอยากทำมากกว่านี้ด้วยซ้ำ
ป้าเมย์บอกผมเสมอว่าถ้าช่วยใครบางคน
เราจะต้องช่วยทุกคน เราน่าจะพาป้าเมย์ไปที่ซิตี้ฮอลล์แล้วไปคุยกับนายกบ้างนะเนี่ย
ผมต้องไปแล้วครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกๆอย่างนะครับมันมีความหมายมากจริงๆ ข้อความเสียงจากยูริเหรอออกไปเช็คข้างนอกกันแล้วกัน ข้อความเสียงจากยูริ
เฮ้ย สัญญาณเตือนภัยไร้เสียงในบ้านประมูลของฟิกซ์มันดังขึ้นมาเมื่อกี้นะ นายไปเช็คดูหน่อยได้ไหม เงียบๆนะ ฉันไม่อยากทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ถ้ามันไม่มีอะไร
อสังหาริมทรัพย์ของฟิสฟังดูน่าสนุกนะอยากจะรู้เชียวว่าคิงพินซุกความลับอะไรไว้
ปีเตอร์หลังจากงานปาร์ตี้ป้าก็ติดต่อหลานไม่ได้เลย
ครับพอดีผมต้องไปที่แลบนะขอโทษนะครับ
ไม่ต้องขอโทษเลย ป้าแค่อยากจะบอกหลานว่าเสียงที่พูดน่ะมันมีความหมายกับป้ามากแค่ไหนป้าคิดมาตลอดว่าป้าเลี้ยงหลานมาถูกไหม
งั้นก็ไม่ต้องคิดมากเลยครับหลังจากพ่อแม่และก็ลุงเบนเสียไปมีตั้งหลายครั้งที่ชีวิตผมเกือบไปต่อไม่รอดถ้าเกิดไม่มีป้าอยู่ด้วย
มันก็มองได้หลายมุมแหละนะปีเตอร์ ป้าแค่อยากจะย้ำให้หลานรู้ไว้
ป้าเมย์ผม ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี
โอ้ป้าคิดว่าคุณลีเรียกป้ามาช่วยป้าต้องไปแล้วล่ะแล้วเจอกันนะที่รัก ป้ารักหลานนะ
ก็รักป้าครับ